นะครับเราจะมาเน้นเรื่องของกล่องสีแดงๆนะครับอันนี้อันนี้ผมยกเป็นตุ๊กตา
มันจะมีช่วงเวลาที่ที่ต้องรอผล นะคะทีนี้ถ้าช่วงเวลาที่เป็นกลุ่มให้ว่ากรณีไหนบ้างที่จะต้อง ออกมาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามป่วยเยอะจริงๆป่วยที่จะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือ นะคะ ตอนนั้นเนี่ยโรงพยาบาลบุรีรัมย์อาจจะต้อง ต้องบริหารจัดการคนที่ป่วยน้อยๆอะไรอะไรไปตรงไหนบ้างกลุ่มที่สงสัยอาจจะมาที่บีบ็อกเพื่อเพื่อเพื่อแบ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำ เป็น
เองได้โดยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งยาอะไรต่างนะครับในในทางการแพทย์นะครับอันนี้เดี๋ยวถามเพิ่มเติมครับ
สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะประมาณนี้นะฮะที่สามารถต้องต้องให้การดูแลอยู่ที่ในโรงพยาบาล
พอควร ชัดเจนนะครับ
หน้าที่ ดังต่อไปนี้หนึ่งสั่งปิดตลาดนะวงเล็บหนึ่งปิดตลาดที่ว่าว่ากันสอง สั่งให้ผู้ที่เป็นหรือมีเหตุ สงสัยว่าเป็นเนี่ยนะครับ
มันมันจะเป็นกรณีที่จริงๆเราเราก็ใช้อยู่เดิมแหละคือเคสที่วินิจฉัย หรือเคสที่เข้าข่ายสงสัยอันนี้ เราสามารถ
ก็เห็นด้วยกับประเด็นนี้นะครับเรามักจะตามหลังโลกเสมอหนึ่งก้าวนะครับ มันถึงเวลาที่เราจะต้องก้าวไปก่อนโลกสัก
ตอนสั่งปิดอะเราใช้อำนาจตอนมาตราสามสิบห้าเพราะฉะนั้นตอนที่จะออกประกาศเนี่ยเราต้อง
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยห้าศูนย์นะครับก็ ทางจังหวัดสามารถจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ขึ้น
สั้นๆครับในส่วนของ รูปแบบโครงสร้างนะครับอันนี้พอดีว่าทางปภจังหวัดนะครับก็เป็นท่านผู้ว่าในฐานะของผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเรานะครับแต่อันนี้จะซึ่งจะต้องมีผู้เข้ามาเกี่ยวข้องนั้นมากมายนะครับก็อาจจะแยกออกเป็นศูนย์ประสานการปฏิบัตินะครับซึ่งก็จะนะครับก็จะมีหน่วยงานรับผิดชอบหลักนะครับที่ปรึกษาต่างๆรวมถึงเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ข้อมูลการที่จะเอาข้อมูลมาตรวจสอบว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไรคงจะต้องมีคณะทำงานหรือว่า
แล้วเรายืนยันว่าเราสามารถที่จะ ปกป้องและก็ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดบุรีรัมย์ได้นะครับเห็นจากตัวเลขว่าเรา มีคนที่ เสี่ยง ประมาณเกือบหกร้อยคนนะครับแล้วก็เราก็ ยังสามารถที่ ไม่ให้ มาแพร่ระบาดนะครับก็คือไม่เกิดการ ตรวจเชื้อแล้วไม่พบนะครับก็คือศูนย์ลายนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับจะเห็นได้ว่า จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับได้เพิ่มเติมขึ้นอย่างมากมายนะครับเมื่อ สองสาม วันที่แล้วยังอยู่ที่สามสิบกว่าคนเพิ่มมาเป็นห้าสิบนะครับเพิ่มมาเป็นร้อยกว่าคนในเมื่อวานนะครับซึ่งในวันนี้ทางจังหวัดบุรีรัมย์เรา ได้บูรณาการร่วมกับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้มาประชุมเพื่อปรึกษาหารือกันในการที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนคนบุรีรัมย์ของเราให้ปราศจากซึ่งโควิดนะครับ โดยเร่งด่วนแล้วก็โดย รวดเร็วนะครับโดยการที่ ปิดเมืองด้วยมาตรการสาธารณสุขนะครับคำนี้หมายความว่า คนทุกคนนะครับที่ จะมาที่จังหวัดบุรีรัมย์เราเราก็จะให้เขาเนี่ย มั่นใจนะครับแล้วตัวเราจังหวัดเรามั่นใจว่าคนนั้นเขาไม่ได้ มีเชื้อโควิดมานะครับให้เขาในการที่จะวัดไข้นะครับพูดง่ายๆก็คือมีการคัดกรองนะครับว่าถ้าคนที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็น คนไข้โควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็จะให้เขาเนี่ย ได้ ได้วัดไข้นะครับมีเจลล้างมือนะครับซึ่งจะมาทั้งทางเครื่องบินนะครับซึ่งเราทำมานานแล้วทางรถไฟนะครับซึ่งจะเริ่มมาตรการในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ทาง รถ โดยสารประจำทางนะครับก็จะเริ่มเดินทางทุกคนที่มาบุรีรัมย์จะต้องมีการคัดกรองรวมถึงการที่คนที่ไปสู่ในหมู่บ้านเราก็จะให้ทาง ภาคพื้นในพื้นที่คืออสมนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้บูรณาการกันในการที่ให้เขามาลงทะเบียนนะครับเราเรียกว่าแบบ ต่อแปดบรนะครับทุกภาคส่วนนะครับในบุรีรัมย์ของเราหยุดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค แพร่โรคนะครับก็คือมีการงดนะครับกิจกรรมที่มีการชุมนุมคนจำนวนมาก นะครับเรามีมาตรฐานไว้ว่าที่ห้าสิบคนนะครับก็คือในเรื่องของสนามมวยห้ามอนุญาตนะครับให้จัดมีการชกมวยนะครับ สนามชนไก่ห้ามไม่ให้มีการชนไก่นะครับสถานบริการนะครับก็ห้ามไม่ให้มีสถานบริการนะครับ รวมถึงตลาดนัดนะครับ ทุกแห่งนะครับที่จะมีการรวมคนขึ้นสังคมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประเพณีสงกรานต์นะครับงดนะครับการบวชภาคฤดูร้อนอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่ก่อให้เกิดการที่แพร่ระบาดอย่าง เยอะหรือว่าแบบรุนแรงนะครับเราอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่า บุรีรัมย์ว่าเรามาช่วยกันนะครับ เรายอมเจ็บนะครับเพื่อให้มันจบนะครับดีกว่า มันจบแล้วเจ็บนะครับ ในเรื่องของสนามเมืองเกิงและ ทุกทุกภาคส่วนนะครับถ้าหากว่ายังฝ่าฝืนนะครับก็จะดำเนินการตามมาตรการทางด้านกฎหมายโดยเคร่งครัดครับ เราก็จะคลายนะครับ ปลดล็อกครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือขอหนึ่งเดือนก่อนครับ